สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่ฟังดูอาจจะเหมือนเรื่องกฎหมายจ๋าๆหน่อย แต่จริง ๆ แล้วมันสำคัญกับชีวิตเรามากเลยนะฮะ คือเรื่องที่ว่าหนี้เนี่ยมันจะจบหรือระงับไปได้ยังไงบ้าง นอกจากวิธีเบสิกที่เราจ่ายคืนจนหมดนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันโดยอ้างอิงจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เลยนะครับ ในส่วนที่ว่าด้วยความระงับแห่งหนี้โดยตรง เป้าหมายก็คืออยากให้เราเข้าใจภาพรวมว่า เอนอกจากจ่ายเงินคืนเนี่ย กฎหมายเขามีทางออกอื่น ๆ ให้หนี้มันจบได้ยังไงอีก
ค่ะ เรื่องนี้สำคัญจริง ๆ นะคะ เพราะมันคือเรื่องสิทธิกับหน้าที่เลย ของทั้งฝั่งเจ้าหนี้แล้วก็ฝั่งลูกหนี้ว่าหนี้สินที่มีต่อกันเนี่ย มันจะเคลียร์กันหรือจบลงได้ยังไงบ้าง ซึ่งกฎหมายก็ให้ทางเลือกไว้หลายวิธีค่ะ ไม่ใช่แค่จ่ายเงินอย่างเดียว การเข้าใจเรื่องพวกนี้ก็จะช่วยให้เราจัดการอะไรๆได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีแรกเลยที่กฎหมายพูดถึงคือ การปลดหนี้ ฟังชื่อหนี้ คือตรงตัวเลยไหมครับ เจ้าหนี้ยกหนี้ให้ แล้วในทางกฎหมายนี่เขาทำกันยังไงครับ มันมีขั้นตอนอะไรไหม
ใช่ค่ะ หลักการก็คือเจ้าหนี้เขาแสดงเจตนาบอกลูกหนี้ว่าจะไม่เอาแล้วหนี้ก้อนนี้ เป็นการตัดสินใจของเจ้าหนี้ฝ่ายเดียวเลยนะคะ พอบอกลูกหนี้ปุ๊บหนี้ก็ระงับทันทีเลย
อ๋อ คือไม่ต้องให้ลูกหนี้เซ็นยอมรับ
ไม่ต้องเลยค่ะ เพราะถือว่าเป็นการให้ประโยชน์กับลูกหนี้อยู่แล้ว
ฟังดูง่ายดีนะครับ แค่เจ้าหนี้บอก แต่ทีนี้มันต้องมีเอกสารอะไรไหมครับ หรือว่าแค่พูดกันเฉยๆก็พอแล้ว
ประเด็นเรื่องหลักฐานนี่สำคัญค่ะ คือถ้าหนี้เดิมเนี่ยมันมีหลักฐานเป็นหนังสืออยู่แล้ว เช่น สัญญากู้ยืมเงิน การจะปลดหนี้ให้มันสมบูรณ์จริง ๆ กฎหมายก็เลยกำหนดว่าต้องทำเป็นหนังสือด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ต้องทำเป็นหนังสือเหมือนกัน
ใช่ค่ะ หรือไม่งั้นก็มีอีก 2 วิธี คือเจ้าหนี้คืนเอกสารสัญญากู้นั่นแหละให้ลูกหนี้ไปเลย หรือไม่ก็ขีดฆ่าเอกสารนั้นซะ
ขีดค่าให้เห็นชัดๆเลย
ใช่ค่ะ หลักๆ คือต้องทำให้มันชัดเจน มีหลักฐานว่าหนี้มันถูกปลดไปแล้วจริง ๆ จะได้ไม่มีปัญหามาทวงกันทีหลังนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าตอนเริ่มมีเอกสาร ตอนจบเรื่องปลดหนี้ก็ควรมีหลักฐานชัดเจนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเอกสารใหม่ หรือจัดการเอกสารเก่า ทีนี้ไปต่อกันวิธีที่ 2 การหักกลบลบหนี้ อันนี้ฟังดูคุ้นๆนะครับ เหมือนกับที่คนทั่วไปเข้าใจว่าต่างคนต่างเป็นหนี้กัน ก็เอามาหักล้างกันไปเลย มันต้องมีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ถึงจะทำแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ หลักการก็คือเอาหนี้ที่สองฝ่ายมีต่อกันมาหักกัน แต่ว่ามันต้องเข้าเงื่อนไขหลักๆ ก่อนนะคะ คือ 1 สองคนนี้ต้องเป็นหนี้ซึ่งกันและกัน คือต่างฝ่ายต่างเป็นทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ของอีกคน
สลับบทบาทกัน
ประมาณนั้นค่ะ 2. หนี้ทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องมีวัตถุแห่งหนี้เป็นประเภทเดียวกัน เช่น เป็นหนี้เงินเหมือนกัน หรือเป็นหนี้ส่งมอบข้าวสารชนิดเดียวกัน ปริมาณเท่ากันแบบนี้ค่ะ ถึงจะเทียบกันแล้วหักกันได้
ครับครับต้องเหมือนกัน
3 คือหนี้ทั้งสองฝั่งต้องถึงกำหนดชำระแล้วด้วยนะคะ ถ้าหนี้ฝั่งไหนยังไม่ถึงเวลาต้องจ่ายก็ยังเอามาหักไม่ได้ค่ะ
อืม เข้าใจได้ครับ ก็เพื่อให้มันยุติธรรม ไม่ต้องมานั่งตีราคาของที่ไม่เหมือนกัน หรือบังคับจ่ายก่อนเวลาเนาะ
ถูกต้องค่ะ เพื่อความชัดเจนและเป็นธรรมค่ะ
แล้ววิธีการหักกลบหลบหนี้นี่แหละครับ ต้องทำยังไง ต้องให้สองฝ่ายมานั่งตกลงทำสัญญากันไหม หรือว่า
อ๋อ ไม่ต้องค่ะ แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แสดงเจตนา คือแจ้งให้อีกฝ่ายทราบก็พอแล้ว ไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายตอบตกลงเลย
แจ้งไปฝ่ายเดียวได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วการแจ้งเจตนานี้จะไปเติมเงื่อนไขเวลาอะไรเพิ่มไม่ได้นะคะ แล้วมีจุดน่าสนใจคือกฎหมายให้มีผลย้อนหลังด้วยค่ะ
ย้อนหลังยังไงครับ
คือมันย้อนไปถึงจุดแรกสุดที่หนี้ทั้งสองฝ่ายเริ่มเข้าเงื่อนไขที่หักกันได้นะคะ ไม่ใช่เริ่มมีผลณวันที่เราแจ้งเจตนาไป อันนี้ก็เหมือนกับว่ากฎหมายคุ้มครองสิทธิ์คนที่เขาหักกลบได้ก่อนแล้ว
โอ้มีผลย้อนหลังด้วย อันนี้น่าสนใจจริงครับ แล้วถ้าสมมติว่าสถานที่ที่ต้องจ่ายหนี้ของแต่ละคนมันอยู่คนละที่กันเลยเหรอครับ เช่น คนหนึ่งต้องจ่ายที่กรุงเทพ อีกคนต้องจ่ายที่เชียงใหม่ แบบนี้ยังหักกลบกันได้ไหมครับ
หักได้ค่ะ กฎหมายบอกว่าสถานที่ชำระหนี้ต่างกันไม่เป็นไร แต่ว่ามีข้อแม้ว่าฝ่ายที่ขอหักหนี้คือคนที่ไปแจ้งเขาอะนะคะ อาจจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดกับอีกฝ่ายนะคะ
ค่าเสียหาย
ใช่ค่ะ ถ้าการหักกลบหนี้เนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายเขาเสียประโยชน์หรือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เพราะไม่ได้ชำระหนี้ที่เดิม เช่นอาจจะมีค่าเดินทางค่าขนส่งอะไรแบบนี้ ก็ต้องดูเป็นกรณีไปค่ะ
โอเค หักได้แต่ก็ต้องดูผลกระทบด้วย ทีนี้มีข้อจำกัดอะไรไหมครับว่าหนี้แบบไหนที่ห้ามเอามาหักกลบกันเลย
มีค่ะ มีข้อจำกัดสำคัญสำคัญอยู่เหมือนกัน เพื่อความเป็นธรรมนะคะ เช่นหนี้ที่มันผิดกฎหมายอะค่ะ เช่นหนี้การพนัน แบบนี้ฝ่ายที่เป็นลูกหนี้จะเอาหนี้พนันมาอ้างหักกลบไม่ได้
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้ว
2 คือหนี้ที่กฎหมายเขาคุ้มครองไว้ ห้ามยึดนะคะ อย่างเช่นเงินเดือนส่วนที่จำเป็น หรือเงินค่าเลี้ยงดู พวกนี้ก็เอามาหักกลบไม่ได้ เพื่อให้เป็นไปตามเจตนาของกฎหมายที่อยากคุ้มครองลูกหนี้ในส่วนนี้
ครับครับ เข้าใจครับ
3 คือหนี้ที่ยังเถียงกันอยู่ ยังมีข้อต่อสู้กันอยู่ก็ยังเอามาหักไม่ได้ ต้องให้มันได้ข้อยุติกันก่อน ส่วนเรื่องอายุความอันนี้มีรายละเอียดนิดหน่อยค่ะ คือ ถึงแม้หนี้ฝั่งหนึ่งจะขาดอายุความไปแล้ว ก็อาจจะยังเอามาหักกลบได้นะ ถ้าตอนแรกเลยที่หนี้ทั้งสองฝ่ายมันเริ่มหักกันได้ ตามเงื่อนไขน่ะหนี้ที่เพิ่งมาขาดอายุความทีหลังเนี่ย ตอนนั้นมันยังไม่ขาดอายุความ
อ๋อ คือถ้าตอนแรกมันหักกันได้อยู่แล้ว ก็ยังถือว่าหักได้แม้เวลาจะผ่านไป
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ กฎหมายมองย้อนไปตอนที่มันเริ่มหักกันได้นั่นเอง
เข้าใจหลักการสำคัญสำคัญแล้วครับ ต้องเป็นหนี้ที่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ใช่ส่วนที่กฎหมายห้ามยึด แล้วก็ไม่มีเรื่องเถียงกันอยู่ แล้วถ้าเกิดว่ามีหนี้กันหลายรายการเลยแหละครับ ต่างฝ่ายต่างมีหนี้กันยุบยับเลย จะหักกันยังไง เลือกหักคู่ไหนก่อน
กฎหมายก็มีแนวทางให้นะคะ ถ้ามีหลายรายการ ฝ่ายที่ขอหักกลบเนี่ย มีสิทธิ์ระบุได้เลยว่าจะเอาหนี้รายการไหนของตัวเอง ไปหักกับหนี้รายการไหนของอีกฝ่าย
เลือกได้เองก่อน
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม่ระบุหรือระบุไปแล้วอีกฝ่ายเขาคัดค้านทันที กฎหมายก็จะให้นำหลักเกณฑ์เรื่องการจัดสรรการชำระหนี้มาใช้ค่ะ ก็คือจะดูว่าหนี้ไหนถึงกำหนดก่อน หนี้ไหนดอกเบี้ยเยอะ หรือหนี้ไหนมีหลักประกันน้อยกว่า ก็ให้หักรายการนั้นๆก่อน
อ๋อ ใช้หลักการเดียวกับการจ่ายหนี้ปกติ
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามีดอกเบี้ยค้างจ่ายด้วย ก็ต้องหักดอกเบี้ยก่อนนะคะแล้วค่อยไปหักเงินต้นค่ะ
มีระบบระเบียบชัดเจนดีครับ เอาละไปต่อกันที่วิธีที่ 3 การแปลงหนี้ใหม่ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะครับ แปลงหนี้เก่าเป็นหนี้ใหม่ มันคือการเปลี่ยนสัญญาเดิมใช่ไหมครับ แล้วแค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนี้ถือว่าเป็นการแปลงหนี้ใหม่เลยหรือเปล่า
การแปลงหนี้ใหม่คือการที่เจ้าหนี้กับลูกหนี้เขาตกลงกันทำสัญญาใหม่ขึ้นมาเลย เพื่อแทนสัญญาเก่า โดยที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของหนี้เดิมค่ะ ผลก็คือหนี้เดิมอะระงับไปเลย แล้วก็เกิดหนี้ใหม่ขึ้นมาแทนที่
ต้องเปลี่ยนสาระสำคัญ
ใช่ค่ะ ถ้าแค่เปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ เช่นขยับวันจ่ายนิดหน่อย เปลี่ยนวิธีจ่ายเงิน อันนี้ไม่นับนะคะ ไม่ถือเป็นการแปลงหนี้ใหม่ หนี้เดิมยังอยู่ แค่เงื่อนไขเปลี่ยนไปนิดหน่อย
คำว่าสาระสำคัญนี่แหละครับที่น่าสนใจ อะไรบ้างที่กฎหมายถือว่าเป็นการเปลี่ยนสาระสำคัญจนกลายเป็นหนี้ใหม่ไปเลย
กฎหมายเขาก็ยกตัวอย่างไว้นะคะ เช่น การเปลี่ยนวัตถุแห่งหนี้ไปเลย จากเดิมเป็นหนี้เงินกลายเป็นหนี้ส่งมอบรถยนต์แบบนี้ หรือเปลี่ยนลักษณะหนี้จากหนี้ไม่มีเงื่อนไข เป็นหนี้มีเงื่อนไข หรือเปลี่ยนเงื่อนไขเดิมไปเลย หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ หรือเปลี่ยนตัวลูกหนี้ก็ถือว่าเป็นการแปลงหนี้ใหม่ได้ค่ะ
อ๋อ เปลี่ยนตัวคนก็ได้
ใช่ค่ะ แต่ว่าการเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ปกติกฎหมายมักจะให้ไปใช้เรื่องการโอนสิทธิเรียกร้องมากกว่า
การเปลี่ยนตัวลูกหนี้นี่น่าสนใจครับ สมมุติเราอยากให้คนอื่นมารับผิดชอบหนี้แทนเรา อย่างนี้ต้องทำยังไงครับ ให้เจ้าหนี้กับลูกหนี้คนใหม่ไปตกลงกันเอง หรือว่าเราซึ่งเป็นลูกหนี้เดิมต้องยอมด้วย
ตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ การแปลงหนี้ใหม่โดยเปลี่ยนตัวลูกหนี้เนี่ย กฎหมายบอกว่าทำเป็นสัญญาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนใหม่ได้ แต่มีข้อแม้ว่า จะทำโดยที่ลูกหนี้เดิมไม่ยินยอมไม่ได้ค่ะ
อ้าวลูกหนี้เดิมต้องยอมด้วย
ใช่ค่ะ คือลูกหนี้เดิมต้องรับรู้และตกลงด้วยไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยปริยายก็ตาม จะไปแอบตกลงกันสองคน แล้วให้ลูกหนี้เดิมหลุดไปเลยแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะมันกระทบสิทธิ์และหน้าที่ของเขาโดยตรง
ก็สมเหตุสมผลนะครับ ต้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโอเคด้วย และถ้าเกิดตกลงแปลงหนี้กันไปดีๆแล้ว แต่ปรากฏว่าสัญญาหนี้ใหม่ที่ทำขึ้นมาเนี่ย มันมีปัญหา เช่นสัญญามันไม่สมบูรณ์ เป็นโมฆะหรือถูกยกเลิกไปทีหลัง แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ หนี้เก่าที่ตกลงว่าจบไปแล้ว มันจะฟื้นกลับมาไหม
คำถามดีค่ะ กฎหมายก็คิดเผื่อไว้เหมือนกันค่ะ ถ้าหนี้ใหม่ที่ตกลงว่าจะให้เกิดเนี่ย มันดันไม่เกิดขึ้นจริง หรือเกิดขึ้นแล้วแต่ต่อมาถูกยกเลิกไป ไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม เช่นทำสัญญาผิดกฎหมาย หรือมีเหตุสำคัญผิดที่ตอนแรกไม่รู้ กฎหมายจะถือว่าการแปลงหนี้ครั้งนั้นไม่สำเร็จค่ะ
ไม่สำเร็จ
ใช่ค่ะ ผลก็คือหนี้เดิมที่ตกลงกันว่าจะให้ระงับไปก็จะไม่ระงับค่ะ กลับมามีผลบังคับเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
อ๋อ เหมือนกดปุ่มอันดูเลย ถ้าหนี้ใหม่ไม่เกิดหนี้เก่าก็ไม่ตายไปด้วย ทีนี้อีกประเด็นที่น่าจะเกี่ยวกันคือเรื่องหลักประกันครับ ถ้าหนี้เดิมมีการจำนองบ้านไว้ หรือมีคนค้ำประกันอยู่ พอแปลงหนี้เป็นหนี้ใหม่แล้ว หลักประกันพวกนี้มันจะตามไปคุ้มครองหนี้ใหม่ด้วยไหมครับ อัตโนมัติเลยหรือเปล่า
ไม่อัตโนมัติค่ะ แต่ว่าเขาตกลงกันได้นะคะว่าจะให้หลักประกันเดิม เช่น จำนอง จำนำเนี่ย โอนตามไปเป็นประกันสำหรับหนี้ใหม่ด้วย แต่ก็มีข้อจำกัดนะคะ คือ 1. โอนไปได้แค่เท่าที่มันประกันหนี้เดิมเท่านั้น ถ้าหนี้ใหม่มันมูลค่าสูงขึ้น หลักประกันเดิมก็จะคุ้มครองแค่ส่วนที่เป็นมูลหนี้เดิม
ครับ
2. ซึ่งสำคัญมากเลยคือถ้าหลักประกันนั้นเป็นของบุคคลภายนอก
อ๋อ ไม่ใช่ของลูกหนี้เอง
ใช่ค่ะ เช่น เป็นบ้านของพ่อแม่ที่มาจำนองให้
อืม
หรือเพื่อนมาค้ำประกันให้ การจะให้หลักประกันนั้นตามไปผูกพันกับหนี้ใหม่ได้เนี่ยจำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลภายนอกคนนั้นด้วยค่ะ
ต้องไปขอความยินยอมเขาใหม่
ใช่ค่ะ ถ้าเขาไม่ยอมหลักประกันนั้นก็จะหลุดไปพร้อมกับหนี้เดิม ไม่ตามมาคุ้มครองหนี้ใหม่ เพราะตอนแรกเขาตกลงจะค้ำประกันหนี้เดิม ไม่ใช่หนี้ใหม่ที่เราเพิ่งมาตกลงกันทีหลังนี่คะ
ชัดเจนเลยครับ เรื่องหลักประกันโดยเฉพาะถ้าเป็นของคนอื่นต้องเคลียร์ให้ชัดเจน ได้รับความยินยอมใหม่เสมอ เอาละครับมาถึงวิธีสุดท้ายสำหรับวันนี้ ชื่ออาจจะฟังดู โบราณนิดนึงหนี้เกลื่อนกลืนกัน อันนี้หมายถึงสถานการณ์แบบไหนครับเนี่ย
คำว่าหนี้เกลื่อนกลืนกันนี่เป็นภาษาเก่าหน่อยแต่ความหมายมันตรงไปตรงมานะคะ คือมันเป็นสถานการณ์ที่ความเป็นเจ้าหนี้ กับความเป็นลูกหนี้ในหนี้ก้อนเดียวกันเนี่ย มันดันมาตกอยู่ในคนคนเดียวกันค่ะ
เอ๊ะ คนเดียวกันเป็นทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมครับ
ตัวอย่างง่าย ๆ เลยนะคะ เช่น ลูกหนี้บังเอิญได้รับมรดกจากเจ้าหนี้ตัวเอง แล้วในกองมรดกนั้นมันก็รวมสิทธิเรียกร้องในหนี้ที่ตัวเองเป็นลูกหนี้อยู่พอดี
อ๋อ รับมรดกหนี้ตัวเอง
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้ตัวเองเป็นทั้งเจ้าหนี้ในฐานะผู้รับมรดก แล้วก็เป็นลูกหนี้ในฐานะเดิมในหนี้ก้อนเดียวกัน หรืออีกกรณีเช่น บริษัทที่เป็นลูกหนี้ไปควบรวมกิจการเข้ากับบริษัทที่เป็นเจ้าหนี้ กลายเป็นบริษัทใหม่บริษัทเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้ว พอสถานะเจ้าหนี้กับลูกหนี้มันมารวมอยู่ที่คนเดียวกันหนี้มันก็เลยต้องจบไปเอง เพราะเราคงเป็นหนี้ตัวเองไม่ได้นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ กฎหมายก็เลยบอกว่า เมื่อสิทธิและความรับผิดในหนี้รายเดียวกัน มันตกอยู่แก่บุคคลคนเดียวกันหนี้รายนั้นก็เป็นอันระงับสิ้นไปโดยผลของกฎหมายเลยค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม
อัตโนมัติเลย
ใช่ค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นนิดหน่อยนะคะ คือหนี้จะไม่ระงับถ้าการระงับนั้น จะไปกระทบสิทธิ์ของบุคคลภายนอก ที่เขามีส่วนได้เสียในหนี้นั้นอยู่ เช่น สมมติมีเจ้าหนี้คนอื่น เขามาอายัดสิทธิเรียกร้องในหนี้ก้อนนี้ไว้แล้ว การเกลื่อนกลืนกันก็อาจจะไม่ทำให้หนี้ระงับไปในส่วนที่เกี่ยวกับสิทธิ์ของเจ้าหนี้ที่มาอายัดนะคะ เพื่อปกป้องสิทธิ์ของเขา
อืม มีข้อยกเว้นเพื่อปกป้องคนอื่นด้วย เข้าใจภาพรวมแล้วครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพกว้างๆนะครับ ว่าวิธีการทางกฎหมายที่ทำให้หนี้มันระงับไปได้ โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินคืนเสมอไปเนี่ย มันก็มี 1. การปลดหนี้คือเจ้าหนี้ยกให้ 2. การหักลบลบหนี้ ถ้าต่างฝ่ายต่างเป็นหนี้กัน 3. การแปลงหนี้ใหม่ เปลี่ยนข้อตกลงสำคัญ หรือเปลี่ยนตัวลูกหนี้ และสุดท้ายคือ หนี้เกลื่อนกลืนกัน เจ้าหนี้กับลูกหนี้กลายเป็นคนเดียวกัน
ใช่เลยค่ะ การทำความเข้าใจหลักการแล้วก็เงื่อนไขของแต่ละวิธีนี่สำคัญมากนะคะ เพราะแต่ละแบบก็มีรายละเอียด มีผลทางกฎหมายต่างกันไป การรู้ทางเลือกเหล่านี้ก็จะช่วยให้ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้สามารถบริหารจัดการหนี้สินแล้วก็ปกป้องสิทธิของตัวเองได้เหมาะสมมากขึ้นค่ะ
จริงด้วยครับ การรู้ทางเลือกย่อมดีกว่าไม่รู้อยู่แล้ว ทีนี้ก่อนจะจบกันไป ผมขอชวนคิดต่อนิดหนึ่งครับว่า นอกเหนือจากกลไกทางกฎหมาย 4 วิธีที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ในโลกความเป็นจริง มันมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ทั้งทางสังคม หรือเศรษฐกิจ ที่อาจจะทำให้ภาระหนี้ในความรู้สึกของเรา หรือในทางปฏิบัติน่ะ มันเหมือนจะจบลงไปแล้ว แม้ว่าในทางกฎหมายจริง ๆ หนี้ก้อนนั้นอาจจะยังไม่ถือว่าระงับอย่างเป็นทางการตามที่เราคุยกันมาเลยก็ได้ เช่นแบบว่าบางทีเจ้าหนี้อาจจะเลิกทวงไปเอง เพราะดูแล้วไม่คุ้มตาม หรือผลจากการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ในรูปแบบต่างๆ ที่อาจจะไม่ได้เข้าเงื่อนไขแปลงหนี้ใหม่เป๊ะๆตามกฎหมาย แต่ก็ทำให้ลูกหนี้รู้สึกเหมือนได้เริ่มใหม่ หรือภาระมันเบาลงจนเหมือนไม่มีแล้ว ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า เส้นแบ่งระหว่างหนี้ระงับตามกฎหมาย กับภาระหนี้สิ้นสุดในทางปฏิบัติเนี่ย มันอยู่ตรงไหน แล้วมันมีผลต่างกันยังไงในชีวิตจริงของเราบ้าง